ทำกินเองวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือกินนะครับ เป็นแกงกะทินะครับ กินกับข้าวสวยหรือขนมจีนก็เด็ดครับ เริ่มจากอันดับแรกใช้เนื้อวัวนะครับ ลงไปรวนก่อน วันนี้ผมไม่ได้ใช้เนื้อวัวติดมันนะครับ แต่ถ้าใครชอบเนื้อวัวติดมันสามารถเลือกเป็นเนื้อวัวติดมันได้ เพราะมันจะมีความหอมมากๆเวลานำมารวนนะครับรวนกับหางกะทินะครับ ให้พอสุกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องรวนนานมากนะครับ เอาแค่พอสุกเปลี่ยนสีก็พอครับ จากนั้นตักพักเอาไว้ก่อนเลยครับ วิธีนี้จะช่วยให้เนื้อไม่เหนียวมากนะครับ แล้วก็สุกกำลังดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้พักเอาไว้ก่อนเลยครับ จากนั้นนะครับใส่หัวกะทิลงไปนะครับ อัตราส่วนทั้งหมดอยู่ท้ายคลิปเพื่อนๆรอจดได้เลยครับ เคี่ยวจนหัวกะทินะครับ เดือดงวดสักนิดนึงก่อนนะครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ กะปิครับ คราวนี้นะครับ ผัดต่อจนพริกแกงกับกะปิละลายเข้ากันดีครับ พอละลายเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ถ้าใครชอบแตกมันก็เคี่ยวนานๆนิดนึงนะครับ เคี่ยวแค่พองวดหอมแบบนี้ก็ได้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาครับ รอจนน้ำตาลปี๊บละลายสักนิดครับ พอเราเคี่ยวมาจนน้ำตาลปี๊บละลายพริกแกงได้ที่แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็นำเนื้อที่เรารวนไว้ใส่ลงไปได้เลย ผัดคลุกเคล้านะครับ ให้เนื้อเนี่ยซึมพริกแกงลงไปจะได้หอมๆครับ พอผัดมาสักครู่นะครับพริกแกงเริ่มหอมแบบนี้แล้วก็ใส่หางกะทิลงไปได้เลยครับ พอใส่หางกะทิลงไปแล้วเร่งไฟแรงได้เลยครับ เราจะเร่งให้น้ำแกงเดือดไวๆครับ พอน้ำแกงเดือดพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใส่มะเขือเปราะลงไปเป็นอันดับแรก มะเขือเปราะอย่าลืมหั่น แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับ จะช่วยให้มะเขือไม่ดำครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงครับ รอจนกว่ามะเขือจะสุกก่อนนะครับ พอเราตั้งไฟมาจนมะเขือเริ่มสุกแบบนี้แล้วนะครับ โรยใบมะกรูดฉีกตามลงไปได้เลยครับ พริกชี้ฟ้าครับ คราวนี้นะครับใช้ไฟแรงๆนะครับ รอจนกว่าใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าจะเริ่มจะสลดสักนิดนึงก่อนครับ พอพริกกับใบมะกรูดเริ่มสลดมีกลิ่นหอมเรียบร้อยนะครับ หน้าตาออกมาจะประมาณนี้เลย ตรงนี้นะครับเร่งไฟแรงจัดๆเลย เราใช้น้ำแกงเดือดๆนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ใบโหระพาลงไปเลยครับ เวลาใส่ใบโหระพาเนี่ยน้ำเดือดๆใบโหระพาจะได้มีกลิ่นหอมครับ แล้วก็ไม่ดำไม่คล้ำนะครับ สีสันน่าทานครับ คราวนี้ตั้งไฟต่อนะครับ รอจนกว่าใบโหระพาจะสุกดีนะครับ แกงเราจะได้ไม่บูดง่าย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือทำกินง่ายมากๆ ไม่ว่าจะข้าวสวยหรือขนมจีนก็เหมาะมากๆนะครับ อัตราส่วนวันนี้ผมขึ้นให้แล้วเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถจดนำไปทำทานได้ สวัสดีครับ